What are you waiting for?
ท่านผู้ชมครับ เห็นในนั้นไหมฮะ ไม่มาเว้ย เดี๋ยวเคลียร์ผีก่อนดีกว่า
จิ้ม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  จิ้มจิ้มโอ้โหซอมบี้ใช้หูแมว What the fuck จิ้ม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 เก็บ ยอดครับผมของ
โอเค เราไป เอาบอสมาก่อน มาแล้ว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  เฮ้ยเดี๋ยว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 มันแหลกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอสมาแล้ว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  ขอสไนเดอร์ขอสไนเดอร์ ขอสไนเดอร์สไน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 ขอสไนเดอร์สไนสไนสไน นี่มันเป็นการท่องครับผม ได้หาอะไรมาวะเนี่ย โอ้ fuck ได้อะไรมาก็ไม่รู้ครับผมเดี๋ยวเราไปบอสอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่า เอาแล้วฮะจังหวะนี้เราเข้ามาถึงในโดมของบอสแล้วนะครับ โอ้โห frame rate กูแทบไม่เหลือเลยตอน ตูกดอัด ปะโถเอ้ย นะฮะเราจะใช้สูตรของเพื่อนผมนะครับผมซึ่งเคยเล่นนะวอซีเซิร์ฟแท้กันนะฮะ ไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้ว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  เอาขึ้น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  ปุ๊บชิบหายแล้วฮะจังหวะนี้ชิบหายแล้วฮะชิบหายแล้วเราต้องไปอีกสูตรหนึ่งครับผม จะขึ้นได้ไหมฮะจังหวะนี้ โอ้โห เราต้องวิ่งกลับไปเหมือนเดิมครับผม เอาละฮะจังหวะนี้ เอาละฮะจังหวะนี้ไปตรงนี้ดีกว่าครับผม โอ้ใจผมเต้นตุบตับไปหมดแล้วฮะตอนนี้ ฮะ ตรงนี้ห้ามพลาดครับผมนี่ มาได้ไหมมาไม่ได้ใช่ไหม ปะโถ บอสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทำอะไรค่อยไว้ทำอะไรค่อยไว้ ทำอะไรค่อยไว้ขอสไนเดอร์สไนเดอร์สไนเดอร์ ยิงไปครับผม Reloading cover me เอาได้มาอีกแล้ว โอ้โห เราดูซอมบี้มันโกงตูด <laughs> โอเคครับผมก็ ผมขอจบ part เพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับผม สรุปก็ได้ไอ้สองกระบอกนี้มานะฮะก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะฮะผม โอเคนะฮะ ถ้าดีไม่ดีก็คอมเมนต์บอกได้นะผม เดี๋ยวบอสข้างนอกเกิดแล้ว ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะฮะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย